ครับก็สำหรับไก่ใหม่เนาะ ผมก็ออกกำลังกายแบบง่ายๆเนาะไก่รุ่นๆ เอามาว่ายน้ำครับผม ประมาณ5 นาทีถึง10 นาที ว่ายน้ำ แล้วก็ไม่ต้องเช็ดน้ำครับผมเนี่ยเอาขึ้นไปปุ๊บก็ไปขังสุ่มกาดแดดเลย ง่ายดี ทำแบบง่ายๆ ไก่ใหม่ๆอย่าไปออกเยอะนะผม เอาถ้าแรกๆเลยก็เอาสักนาทีหนึ่ง2 นาที พอเขาเริ่มมีความชินแล้วเราก็ เอาไปสัก5 นาทีพอเขามีความแข็งในระดับหนึ่งแล้วก็เอาสัก10 นาทีได้ ถ้าใหม่ๆเลยแรกๆเลยอย่าให้นานมากครับ กล้ามเนื้อขาเขาจะฉีก ถ้าแบบนี้จะได้กำลังขาแล้วก็ได้กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกด้วย ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคนไม่มีเวลาแล้วก็ สำหรับนักกีฬาตัวไหนที่เขาออกกำลังยากๆอ่ะไม่ค่อยวิ่งสุ่มอ่ะ มาทำแบบนี้ได้กำลังดีกว่าวิ่งสุ่มอีก ก็ประมาณนี้ครับผม